ช่วง Better to know
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันค่ะในช่วง Better to Know ช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักอีกหนึ่งชมรมค่ะที่ชื่อว่าชมรมฟื้นฟูชีวิตใหม่รามาธิบดีนะคะซึ่งเป็นศูนย์รวมของผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมค่ะที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะแล้วก็จะมาพูดถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะหลังจากที่จะต้องเผชิญกับโรคร้ายอย่างมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะซึ่งแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะแต่เชื่อว่าจะต้องมอบกำลังใจให้กันและกันได้อย่างดีนั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมได้เลยค่ะ
ช่วง Better to know.
ตัวดิฉันนะคะรองศาสตราจารย์มณฑาลิ้มทองกุลนะคะเป็นอาจารย์พยาบาลค่ะ ก่อนหน้านี้นี่ก็ทำงานที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะคะ แล้วก็เกษียณอายุไปแต่ขณะนี้ก็ยังทำงานอยู่ค่ะชมรมฟื้นฟูชีวิตใหม่รามาธิบดีนะคะเป็นชมรมเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเราตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2536 ค่ะ ก็ประมาณ 26 ปีเต็มแล้วนะคะที่เราตั้งชมรมนี้ขึ้นมาตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ700 กว่าคนนะคะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ค่ะนะคะเวลาที่สมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่าต้องมาด้วยความสมัครใจนะคะเราไม่ได้บังคับเข้านะคะแล้วก็ถ้าไม่เต็มใจที่จะอยู่ก็สามารถที่จะออกไปได้นะคะแต่เราจะให้กิจกรรมนี้เราตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะบอกว่า เราให้กำลังใจกับผู้ป่วยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ป่วยก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงค่ะ วัตถุประสงค์ของชมรมนี้เราก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเดียวกันเนี่ยที่มีประสบการณ์เดียวกันเนี่ยได้มีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะ อีกวัตถุประสงค์ก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความรู้ในการดูแลตนเอง ภายหลังจากการผ่าตัดหรือว่าบางรายต้องได้รับยาเคมีบำบัด หรือบางรายเนี่ยต้องได้รับการฉายแสง ก็เพื่อที่จะให้ผู้มีประสบการณ์ตรงเนี่ยได้รับการได้ให้คำแนะนำกับเพื่อนด้วยกัน นอกจากนี้ก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีพละกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับโรคนะคะ สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุข ที่จะอยู่กับโรคนี้ต่อไปค่ะ โรคนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรแน่นอนไหมเนี่ยเรายังหาสาเหตุแน่นอนไม่ได้ แต่ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงนะคะ เช่น อายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ จะพบมากว่าเป็นโรคนี้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยผู้หญิงไทยพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือพวกที่มีความอ้วนนะคะ เพราะว่าจะมีไขมัน เยอะนะคะ ไขมันนี้ก็จะเป็นสร้างพวกฮอร์โมนเอสโตรเจนได้นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือคนที่รับประทานฮอร์โมน เช่นในวัยหมดประจำเดือนได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่จะเสริมเนี่ย นะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคนี้ได้หลังการผ่าตัดเนี่ย ผู้ป่วยนี้มีโอกาสที่จะเกิดพวกข้อไหล่ติดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลด้วยการ ให้คำแนะนำนะคะ ว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยควรจะมีการบริหารข้อไหล่เนี่ย นะคะ ทุกวันทุกวันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่านานๆทำทีหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมที่แบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ถามว่าถ้าเมื่อเป็นไปแล้วเนี่ยเรายังต้องป้องกันดูแลอีกไหม ในเมื่อเราเหลือเต้านมอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องป้องกันเป็นได้ทั้งสองข้างค่ะนะคะ ทีนี้มาถามว่าถ้าเราจะป้องกันตัวเองเนี่ยไม่ให้เป็นมะเร็งเต้านมได้ไหมเนี่ย วิธีการหนึ่งที่เราจะ ดูแลตัวเราเองก็คือการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะ เดือนละครั้งเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้นิ้ว3นิ้วเนี่ยที่เอามาวางเรียงกันนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยแล้วก็ตรวจให้ทั่วเต้านม พบก้อนพบอะไรก็ไปพบแพทย์นะคะมันวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงเราก็คือเราจะต้องตรวจเต้านมด้วยตนเองเนี่ยทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะ หลังจากหมดประจำเดือนแล้ว สามารถทำได้ตั้งแต่อายุสักประมาณ 20 ปีขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจนว่าอายุมากแล้วค่อยทำเราจะมีการสอนวิธีตรวจเต้านมด้วยตนเองในปัจจุบันนี้เราก็สอนตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วนะคะ ขณะที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยเราก็สอนได้นะคะ และอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะบอกก็คือ ในการที่จะป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดก็คือให้ไปพบแพทย์ปีละครั้ง ขณะที่เข้าไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยก็คือให้แพทย์ตรวจสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็น เจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพที่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่ก้อนเล็กๆเลยก็คือการทำแมมโมแกรม ซึ่งเราจะทำแมมโมแกรมเนี่ยเป็นพื้นฐานตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไป นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนววิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงเราค่ะกิจกรรมของชมรมเราตั้งแต่เริ่มแรกตั้งเลยเราก็มีกิจกรรมเราเลยว่าเราจะมีประชุมกลุ่มเนี่ยเดือนละครั้ง นะคะเมื่อเริ่มแรกปีแรกเนี่ยเรามีทุก3อาทิตย์ค่ะแล้วต่อมาเราก็ปรับเป็นเดือนละครั้งนะคะจนปัจจุบันนี้เราจะมีทุกพุธที่3ของเดือนนะคะหลังจากมีการประชุมกลุ่มแล้วเนี่ยเราก็จะมีสรุปรายงานการประชุมแล้วส่งให้ถึงบ้านทุกคน นะคะส่งตามไปรษณีย์ ที่สมาชิกให้เราไว้นะคะแล้วก็จะมีการจัด กิจกรรมก็คือจะประชุมวิชาการนะคะปีละ2ครั้งนะคะแต่เนื่องจากปีนี้เกิดเหตุการณ์โควิดนะคะแต่ว่าปีนี้เราก็ยังจัดนะคะเดือนหน้านี่เราจะจัดวันเสาร์ที่18กรกฎาคมนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาวะสุขภาพทางนรีเวชซึ่งสมาชิกเราก็ให้ความสนใจ นอกจากนี้ก็ยังมีก็คือเราจะมีกิจกรรมทำเต้านมเทียม นะคะการทำเต้านมเทียมนี่เราก็จะทำแล้วก็มอบให้กับสมาชิกหรือว่าผู้ป่วย คนไหนก็ได้ที่ต้องการนะคะโดยที่เราไม่ได้เสียไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนอกจากเขาจะบริจาคให้เรานะคะเราก็จะมีทีมมาทำทุกพุธบ่ายหลังจากการประชุมนี้เสร็จแล้วก็วันศุกร์ที่4เนี่ยหลังจากที่เราสรุปรายงานการประชุมเสร็จเราจะมีรายงานส่งเนี่ย เราก็จะช่วยกันทำวันศุกร์ที่4ของเดือนโดยไปทำที่ศูนย์เสริมพลังสร้างสุขภาพของรามาธิบดีนี่แหละค่ะที่ทางศูนย์เนี่ยกรุณาให้ความอนุเคราะห์ในสถานที่เราที่เราไปจัดกิจกรรมอันนี้หนึ่งอันนี้ของเราด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังจะมีในเรื่องของการประชุม อันนี้ประชุมสัญจรนะคะประชุมสัญจรของเราก็คือไปประชุมที่ต่างจังหวัด นะคะสมาชิกคนไหนต้องการไปก็ได้ อันนี้เป็นกิจกรรมเดียวที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นกิจกรรมอื่นๆที่เราบอกมาเนี่ย คือไม่มีค่าใช้จ่ายเลยบางคนจะถามว่าเอ๊ะเวลาที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราต้องจ่ายเงินไหมไม่ต้องเลยนะคะและค่าฟรีหมดนะคะแล้วเมื่อเห็นเพื่อนบริจาคก็ไม่จำเป็นต้องมาบริจาคด้วยนะคะแล้วแต่ว่าเอ๊ะเราอยากจะร่วมไหมเราไม่อยากร่วมไหมไม่เป็นไร หรือสมาชิกเราถ้าบอกว่าอยากมาร่วมกิจกรรมกับเราแต่ว่าไม่มีเงินค่าเดินทางเราก็จะมีมอบให้เช่นกันนะคะชมรมก็จะมอบให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางในเรื่องการถ้ามีปัญหาเนี่ย เรามาบอกเราเราก็จะ ช่วยกัน ร่วมมือกันนอกจากนี้เวลาที่มีงานศพนะคะ เราก็จะไปร่วมด้วยถ้าทราบหมายถึงกรณีที่สมาชิกเรารับได้นะคะเพราะบางทีเราแจ้งไปเนี่ยสมาชิกก็จะบอกว่าจิตตก นะคะแต่ ล่าสุดเนี่ยเรามีประมาณปีกว่า2ปีมาแล้วหลายๆปีนี้เราก็มีการทำบุญกันแต่ จากการประชุมของชมรมเราเนี่ยเราก็จะมีเลยว่า สวัสดิการของชมรมนะคะถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตนะคะแล้วก็แจ้งเราพยายามจะติดต่อเลยนะคะพอเราทราบเราติดต่อเนี่ยเราก็จะมีสวัสดิการจากชมรมให้เป็นหลีดแล้วก็เป็นเงิน รายละ 2,000 บาทเราคิดว่า สมาชิกเนี่ยเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าจากการที่เขาร้องเขาเข้ามากลุ่มเรามาเนี่ยเขาร้องไห้นะคะ เขาเข้ามาร้องไห้เขาบอกชีวิตเขาเนี่ยโดดเดี่ยวมากเลยแล้วก็เขาต้องตายแน่ๆแต่พอเขามาเข้าชมรมเนี่ยเขาเห็นเพื่อนสมาชิก เขาบอกทั้งหมดเนี่ยเหรอเป็นคนที่ไม่มีเต้านมเราบอกใช่เขาบอกทำให้เขามีความหวังมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคนี้ต่อไป
ชมรมนี้คือเป็นชมรมแรกที่ทำให้ชีวิตใหม่กับเราอะปกติเราเมื่อก่อนเราไม่เคยดูแลตัวเองเลยใช่ไหมคะตอนหลังตั้งแต่เป็นเนี่ยเข้ากลุ่มดูแลเพื่อนเพื่อนกลุ่มเนี่ยนะคะทำให้เราแบบ เกิดกระเตื้องตัวเองอะ มีแรงบันดาลใจให้เราดำรงชีวิตในทางที่ดีอะค่ะมีความสุข คืออันดับแรกคืออย่าท้อแท้นะคะ ถึงเราจะเป็นโรคอะไรไปเงี้ยเราเป็นแค่ร่างกายเราเจ็บแต่ใจเราต้องไม่เจ็บ เนี่ยค่ะแล้วก็สู้ต่อไปสู้เพื่อตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวของเรา
คือทำให้เรามีความหวังแล้วก็มี ใช้ชีวิตอย่างไม่เครียดกับมะเร็งมันเท่าไหร่อะค่ะตอนผ่าตัดใหม่ๆนี่เครียดนะคะเครียดวิตกกังวลมากแล้วก็ได้เข้ากลุ่มก็มีได้รับรู้ถ่ายทอดเปลี่ยนและเปลี่ยนความรู้กันนะคะก็ เบาใจขึ้นให้ความเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะคะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้เอาของดีๆมาให้อะค่ะ แนะนำความรู้ซึ่งเราเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ ก็มีเพื่อนๆที่มีความรู้มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกัน ก็คนที่เป็น บทมะเร็งนะคะ ก็ต้องมีเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งนะคะ ลืมมะเร็งมันไปบ้าง <laughs> แล้วก็ทำใจให้สบายๆอะค่ะอย่าไปคิดถึงแต่มะเร็งมันปล่อยไปเรื่อยๆคือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรก็เข้ามาเรื่อยๆสิ่งดีสิ่งไม่ดีก็เข้ามาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกที่เราพบคนไข้นะคะเรา ตอนที่เราเรียนเนี่ย ก็มีอาจารย์เนี่ยพาทำนะคะ มีประชุมกันอย่างเงี้ยแล้วปรากฏคนไข้พอเราแนะนำตัวกิจกรรมของเราเนี่ยพอเริ่มกลุ่มปุ๊บเราก็จะแนะนำตัวเป็นใครนะคะผ่าตัดมากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏจะมีคนไข้อยู่รายหนึ่งพอได้ยินเพื่อนที่นั่งอยู่ ในกลุ่มด้วยกันแนะนำตัวว่าผ่าตัดมาแล้ว7 ปี วันนี้ มาเพื่อที่จะมานอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาเสริมเต้านมปรากฏคนไข้ที่อยู่ในความดูแลเนี่ยเขาร้องไห้ขึ้นมาเลยเขาบอก เราก็เลยถามว่าทำไมร้องไห้เขาบอกว่าโอ้ยอาจารย์แสดงว่า คุณค่าแสดงว่า หนูเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ถึง7 ปีเหมือนพี่คนนั้นใช่ไหมก็เลยถามว่าทำไมล่ะบอกก็หนูมีลูกก็ลูกยังหนูยังกินนมหนูอยู่เลยแล้วหนูมาเป็นโรคนี้หนูก็นอนร้องไห้ทุกวันเลยว่าหนูจะต้องตายไปจากลูกละนะคะซึ่งคนไข้รายนี้เนี่ยทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจว่า มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ย รู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวเพราะเขาบอกว่าเขานึกว่าเขาเป็นอยู่คนเดียวมะเร็งนี่มันมี4ระยะ นะคะหรือว่าบางคนถ้าเราบอกตรวจเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือนเนี่ยมันจะเป็นการแล้วก็ทำแมมโมแกรมเนี่ยมันจะทำให้พบเลยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกได้ ซึ่งการพบมะเร็งในระยะเริ่มแรกเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ นะคะอย่างชีวิตที่ว่าถ้าหลังจากรักษาแล้ว5 ปีเนี่ยยังอยู่ได้เนี่ยถือว่าชีวิตเราอยู่รอดแล้วอัตราการอยู่รอดของเราเนี่ย พ้นไปละสมาชิกเราอยู่มา30 ปีแล้วค่ะหลังจากผ่าตัดแล้ว นะคะอยู่ได้มาถึง30 ปีแล้วบางรายก็30 กว่าแล้วนะคะชีวิตคุณภาพเขาก็ดีนะคะไปเที่ยว แต่งตัวไปเนี่ยไม่มีใครทราบเลยอย่างเราพานักศึกษาเข้ากลุ่มเนี่ย นักศึกษาบอกอาจารย์นี่คนไข้ทั้งหมดเหรอบอกใช่บอกดูไม่ออกเพราะว่าเราใส่เสื้อได้สมมุติว่าตัดทั้งหมดไปแล้วก็คือเราใส่เต้านมเทียมได้ใช่ไหมคะบุคลิกเราก็ดีขึ้นแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางด้านการผ่าตัดดีขึ้น นะคะผ่าตัดปุ๊บถ้าคุยกับแพทย์ตกลงกันเสร็จปุ๊บว่าเราจะเสริมเต้านมเลยคุณก็ตื่นมาด้วยการมีเต้านมเลยเราก็อยากจะฝากกำลังใจถึงผู้ป่วยด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวด้วยว่าเมื่อคุณมี คนในครอบครัวเป็นโรคนี้เนี่ยคุณอย่านึกว่า คุณจะต้องดูแลเขาไป แบบ อย่านึกว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะคนไข้เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็ สิ่งที่อยากจะให้ครอบครัวช่วยก็คือพูดสิ่งที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจเขานะคะเท่าที่ผ่านมาประสบการณ์เราที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างบางรายพอเป็นมะเร็งเต้านมปุ๊บเนี่ย ก็นึกว่าตัวเองจะต้องตายก่อนนะคะก็ยกสมบัติให้คนอื่นหมดเลยนะคะแล้วก็ บอกสามีว่าเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเขาจะต้องตายไปแล้วนะ จะต้องเสียชีวิตก่อนแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประสบการณ์อันนี้เราบอกคนไข้เราได้เลยว่า คุณก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะเราเห็นสามีเนี่ยเสียก่อนแทบทุกราย
ช่วง Better to know.
ชมรมฟื้นฟูชีวิตใหม่รามาธิบดีนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชมรมค่ะที่ทางหน่วยงานของโรงพยาบาลรามาธิบดี ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นจัดทำขึ้นเพื่อที่จะสร้างพลังกาย แล้วก็พลังใจให้กับผู้ป่วยนั่นเอง ยังมีอีกหลายกิจกรรม แล้วก็หลายชมรมที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ก็มาติดตามได้ในรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ จะมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักทุกชมรมอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Daily Expert เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำดีๆกับคุณผู้ชมกัน จะเป็นไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ